อะไร
ครับ ผมขออนุญาตพูดว่า ข้อหาที่ที่ตั้งครับผมไม่ขอขออนุญาตให้การในชั้นศาลแต่ว่าผมจะเล่าข้อเท็จจริงให้ฟังที่เป็นจริงคือ ลูกน้องมาแจ้งผมว่าจับยาจับจับผู้ต้องหายาเสพติดมาได้แล้วเจอโทรศัพท์เพิ่งถ่ายรูปก่อนหน้านี้สองชั่วโมงมียาไอซ์หนึ่งกิโลแล้วก็ยาบ้าประมาณเกือบเกือบสองหมื่นเม็ดหมื่นกว่าหมื่นถึงสองหมื่นเม็ด ปกติผมไม่เคยลงไปดูเลยเห็นว่าเป็นเคสใหญ่ผมก็เคยลงก็ลงไปดูพยายามสอบถามแล้วก็ไม่ยอมบอกความจริงผมผมยอมรับครับว่าสิ่งที่ทำไปไม่ถูกต้องแต่สิ่งที่ทำไปอ่ะต้องการ เอาข้อมูลแล้วก็ทำลายยาเสพติดที่ทำลายพี่น้องประชาชนในนครสวรรค์ครับ ส่วน ลูกน้องทุกคนผมขอยอมรับผิดเพราะผมผมสั่งลูกน้องให้ทำเองครับลูกน้องไม่ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ห้ามผมแล้วผมขอรับผิดแต่ผู้เดียวครับเพราะว่าผมเป็นนายสั่งลูกน้องลูกน้องก็ต้องทำครับทำเราทำเพื่อ เราเพื่อต้องการทำงานครับเรื่องเงินไม่มีครับ
ที่ใช้ถุงดำคลุมหัวนี่ก็คือว่าต้องการที่รับสารภาพหรือว่ามีการที่เรียกรับเงินด้วยคะ
อ๋อไม่ไม่มีครับไม่มีการครับผมผมเอาถุงคลุมเขาจริงๆแล้วเจตนาตอนแรกคือไม่อยากให้เขาเห็นหน้าแต่เขาเอามือมาฉีกพยายามฉีกถุงผมเลยเลยจะต้องมัดเขาแล้วและหลังจากนั้นเลยต้องเอากุญแจไขว้หลังไม่งั้นไม่งั้นเขาก็จะฉีกถุงครับ ไม่เคยครับครั้งแรกครับ
แล้วเรื่องที่มีการเรียกรับเงินเพราะอย่างมีเสียงที่พูดถึงเรื่องเงินหนึ่งล้านนะคะข้อเท็จจริงเป็นไงคะ
ไม่มีเสียงนี่แน่นอนครับผมสาบานกับพระที่เขาให้คอได้เลยครับไม่มีผมไม่เคยชีวิตผมรับราชการมาไม่เคยมีทุจริตเรื่องเงินครับ เอ่อผมผู้ต้องหาสลบไปตอนนั้นเราก็เราก็ตกใจ มันทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าเพราะว่าจริงๆว่าตอนนั้นที่เห็นจริงๆเนี่ยเขาเหมือนสลบไปเพราะจับจับชีพจรเขากับจับหายใจเขายังหายใจอยู่ครับแล้วมันเหมือนอ่อนเราก็เลยไม่แน่ใจก็เลยให้ลูกน้องมาช่วยปั๊ม ซี พี อาร์ แล้วก็เลยแล้วก็ให้รีบมาส่งโรงพยาบาลครับ
แล้วได้แจ้งกับหมอ
อ๋อเสพยาเสพติดเกินขนาดเนี่ยพอดีคุยกับแฟนเขาเนี่ยเขาเขาเขามีการเสพยาแต่ละวันประมาณเยอะจริงๆครับ แล้วก็เขาก็ไม่ได้นอนนอนน้อยแล้วก็พักผ่อนน้อยครับก็เลย
เออผู้
คาดว่าสาเหตุจะเกิดจาก น็อกเนื่องจากจากจากการเสพยาครับ ตรงนี้คือผมยอมรับว่าผมผิดผมยอมรับว่าผมผิดแล้วก็ยอมรับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าศาลจะตัดสินอะไรจะจำคุกผมตลอดชีวิตผมยอมรับผิดทุกประการแต่ผมขอให้การว่าผมไม่ได้มีเจตนาฆ่าน้องผมมีเจตนาตั้งใจที่จะทำงานครับทำงานเพื่อประชาชนไม่ให้ ลูกหลานประชาชนติดยาเสพติดครับ
ผู้กำกับโจ้ครับขออนุญาตสอบถามว่าสิ่งที่ผู้กำกับโจ้ทำเนี่ยตกเป็นข่าวดังไปทั่วโลกเนี่ย ผู้กำกับโจ้อยากจะผู้กำกับโจ้เนี่ยสร้างความเสียหายให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจที่ตั้งใจทำงานเนี่ยผู้กำกับโจ้อยากจะพูดอะไรไหมครับที่ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจเสียหายครับ
ครับ ครับอันนี้ครับอย่างแรกผมต้องกราบขอโทษพี่น้องประชาชนทุกคนเลยครับผมอยากจะพูดตรงนี้ว่าผมตั้งใจทำงานจริงๆครับแต่มันพลาดไปผมไม่ยอมรับในสิ่งที่ผมผิดพลาดครับอันดับที่สองผมต้องกราบขอโทษคุณพ่อคุณแม่ น้องด้วยครับเพราะว่าผมไม่ได้เจตนาจริงๆแล้วก็ แล้วก็ใจจริงๆก็ทราบว่าไม่ได้ตายเพราะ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 การที่เราไป คลุมหัวเพื่อจะต้องการข้อมูลเอายาเสพติดครับสามเนี่ยผมกราบขอโทษท่านผบตรและตำรวจทุกคนนะผมผิดเองครับไม่ไม่ได้ทำให้องค์กรตำรวจยังมีดีๆเยอะผมเป็นคนผิดเองครับต้องขอโทษทุกๆคนด้วยครับ
ผู้กำกับโจ้ครับใน
และตำรวจส่วนใหญ่ดีก็มีเยอะครับ
ผู้กำกับโจ้คะ
ผู้กำกับโจ้ครับในส่วนที่มีกระแสข่าวมาว่ามีการตบทรัพย์ซ้อนตบทรัพย์เนี่ยตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะ
ผม ผิดเองครับ อันอันนี้ที่มีทนายบอกว่ามีตบทรัพย์อันนี้ผมยืนยันครับว่าไม่มีการตบทรัพย์ไม่มีแน่นอนครับ
ทนายโจ้คะแต่พอหลังจากนั้นที่ผู้ต้องหาเขาเสียชีวิตอะค่ะทำไมเราถึงไม่ทำข้อเท็จจริงนี้ให้มันถูกต้องล่ะคะ
ครับข้อเท็จจริงนี้เราคือเราไม่รู้ว่าเราก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีก็เลยยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยคิดว่าแจ้งพ่อเขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่าจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยครับ
ปรึกษากันเป็นเดือนเลยเหรอคะ
ไม่เป็นเดือนครับตั้งแต่วันนั้นเลยครับ ไม่มีครับผมให้ อย่างเดียวคือช่วยทำบุญงานศพไปสามหมื่นบาทครับเท่านี้ครับ ใส่อะไรนะครับ ผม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 นึกว่าสลบก็เลยต้องเอาน้ำเพื่อเพื่อจะให้เขาตื่นครับเอาผ้ามาเช็ดก่อนแล้วพอเอาผ้าเช็ดแล้วเหมือนไม่ตื่นก็เลยเอาน้ำเพื่อให้เขาตื่นนะครับเราก็ไม่รู้เพราะตอนนั้นก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเพราะเราไม่เคยเกิดเกิดเกิดอาการอย่างนี้ก็เคยคิดว่า น้องเขาแค่น็อกไอ้คือแค่เหมือนสลบไปหรืออะไรหรือว่าตอนแรกตอนแรกตอนคิดว่าเขาแกล้งเลยด้วยซ้ำอันนี้คือพูดจากใจเลยครับ
อ่ะ
ได้ได้ครับผมมีเอกสารรับรองทุกอย่างครับเป็นทรัพย์สินที่ถูกต้องครับผมยืนยันตรงนี้แล้วก็มีเอกสารพร้อมทนายที่จะเอาไปยื่นให้ให้ถูกต้องหมดครับ
ที่ผ่านมาผู้กำกับโจ้ก็เป็นคนที่ทำคดีเรื่องยาเสพติดเคยมีลักษณะการกระทำลักษณะนี้หรือเปล่าคะ
ขออีกทีครับไม่ชัดครับ
คือเคยมีความพยายามในการที่จะหาหลักฐานเนี่ยจากผู้ต้องหาโดยการกระทำซ้อมทรมานแบบนี้หรือเปล่าคะ
ขออีกทีนะครับไม่ชัดเลยครับ
เคยมีการซ้อมทรมานผู้ต้องหาในลักษณะแบบนี้หรือเปล่าคะ
ไม่มีแน่นอนครับผมไม่เคยลงมาเลยครับตั้งแต่ผมทำงานนครสวรรค์ผมตั้งใจทำงานมาตลอดผมไม่เคยลงมาอันนี้เป็นเคสแรกเนื่องจากมันเป็นเคสใหญ่แล้วก็ทราบว่า ของเหนือของมีเยอะแล้วก็เจ้าของของอีกทีเป็นเป็นผู้ค้ารายใหญ่มากครับในภาคกลางครับ ไม่ไม่ใช่ครับเป็นการตัดสินใจของผมคนเดียวครับลูกน้องไม่เกี่ยวทุกคนครับผมเป็นคนสั่งลูกน้องก็ห้ามผมแล้วแต่ว่า ผมตอนนั้นอยากอยากทำงานครับยอมรับว่าใช้ทำไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าทำไปแล้วผมยอมรับผิดทุกประการครับ
ผู้กำกับโจ้ครับขอโทษนะฮะเขาถามว่าทำไมผู้กำกับโจ้ไม่ตั้งใจแต่ทำไมผู้กำกับโจ้ใช้ถุงถึงหกใบในการกระทำครับ
เออใช้อะไรนะครับ
ใช้ถุงพลาสติกหกใบในการทำครับ
มันไม่รู้จะตอนแรกจริงๆอ่ะถ้าพูดกันตรงๆคือผมต้องการปิดหน้าผมเพราะผมไม่อยากให้เห็นหน้าผมตั้งแต่แรกครับ คือไม่คือไม่ได้ไม่ไม่มีเคยคิดว่าจะมีวิธีการมาจากไหนคือเจตนาตอนแรกมันคือต้องการปิดหน้าตัวเองครับและหลังจากนั้นเขาดิ้นผมก็เลยต้องไม่อยากให้เขาเห็นหน้าผมครับ ขอขออีกทีไม่ได้ยินครับไม่ชัดครับ
ถอดกล้องวงจรปิด
ครับ ครับไม่ไม่ไม่ชัดเลยครับ
ทำไมถึงมีการถอดกล้องวงจรปิดคะ
ถอดกล้องวงจรปิดออกคะหลังจากที่
อ๋อ
เกิดเหตุนะคะทั้งที่ก็แถลงข่าวบอกว่าไม่ได้มีเจตนา
การที่ถอดกล้องวงจรปิดตรงนี้ผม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 ยอมรับผิดครับเพราะว่าตอนนั้นก็บอกตรงๆว่ามันมันเกิดเหตุแล้วมันช็อกครับผมก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ผมก็อายุน้อยแล้วก็ประสบการณ์น้อยก็ยอมรับผิดว่าก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยบอกให้ดำเนินการผมเป็นคนสั่งเองครับ
แต่ถ้าดูประสบการณ์คือเป็นถึงผู้บังคับบัญชาในสถานีอย่างเงี้ยค่ะการถอดกล้องวงจรปิดออกเนี่ยมันก็ไม่ใช่วิธีทางที่จะต้องถอดออกนะหลังจากที่เกิดเหตุอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะดูฟังไม่ขึ้น
บางกล้องบางแต่แต่จริงๆที่ของบางทีมันมีมันจะมีกล้องบางตัวเสียซึ่งผมผมว่าสั่งให้เปลี่ยนตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนก็เลยเอ้ยไหนๆก็ไหนๆก็ผมก็เลยบอกให้ถอดเลยครับ
แล้ว
ไม่ทราบครับกล้องวงจรปิดในห้องไม่ทราบว่ามีครับ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ย ได้มีหมายถึงว่าเราได้มีการบันทึกจับกุมเขาหรือหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยเรามีการปิดบังไหมครับว่า เขา เป็นอย่างนี้เพราะว่าเราเป็นผู้กระทำครับ
เออผมไม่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 เข้าใจคำถามขอใหม่อีกครั้งครับ
อ่ากรณีนี้เรามีการการควบคุมตัวเข้ามามีการบันทึกจับกุมมาไหมครับ
ตอนนี้เราเรามีการมีการไม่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 ถึงกับมีการควบคุมเหมือนเชิญตัวมาเพื่อจะเอ่อสอบถามข้อมูลเพราะเนื่องจากเราไม่เราเราเราเห็นภาพในวิดีโอในที่เราคุยกันเป็นภาพถ่ายซึ่งถ่ายใหม่ๆประมาณสองชั่วโมงกว่าตอนนั้นแล้วมีขึ้น location เป็นที่บ้านของเขาแล้วเวลาก็ไม่นานครับ
ผู้กำกับโก้ผู้กำกับโจ้รู้สึกยังไงที่ตำรวจชั้นผู้น้อยนำคลิปมาเปิดเผยคะ
เอ่อผมขออนุญาตด้วยความเคารพนะครับท่าน
ครับ ขออนุญาตหยุดเท่านี้นะครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
ผมขออนุญาตให้การเท่านี้ครับ
เอ่อไม่ไม่ไม่พอแล้วครับ เพราะว่า